ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 14 สิงหาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับฟุตบอลไทยเย็นนี้ หนักแน่นอนการบ้านทีมชาติไทยเมื่อฟุตบอลไทยไปอัดแน่นในปีหน้า โดยกันนี้สมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินะผมหรือว่าฟีฟ่านะฮะและก็สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติเอเชียหรือว่า AFC ออกมาประกาศชัดเจนแล้วว่าการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 หรือรอบ 40 ทีมนะฮะที่แบ่งการแข่งขันออกเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละ 5 ทีมในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนขยับโปรแกรมการแข่งขันออกไปเล่นในปี 2021 ซึ่งโปรแกรมในแต่ละทีมของรอบนี้เหลือแค่ทีมละประมาณ 3-4 เกมนะฮะโดยทีมชาติไทยมี 8 แต้มอยู่ในกลุ่ม G ร่วมกับเวียดนาม 11 แต้มมาเลเซีย 9 แต้ม UAE 6 แต้มและก็อินโดนีเซีย 0 แต้มนะฮะซึ่งการเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันในครั้งนี้เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนั่นเอง ซึ่งแต่ละประเทศกำลังเดินหน้านะครับผมป้องกันไวรัสที่ระบาดอย่างหนักกันอย่างขมักเขม้นรวมไปถึงยอดผู้ติดเชื้อสะสมของประเทศต่างๆนั้นยังอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงเนื่องจากตัวเลขที่ยังพุ่งไม่หยุดนะฮะโดยเฉพาะอินเดีย อิหร่านซาอุดิอาระเบียบังกลาเทศ อิรัก ฟิลิปปินส์ และก็อินโดนีเซียนะฮะซึ่งการเลื่อนครั้งนี้นอกจากความปลอดภัยด้านสุขภาพแล้วยังส่งผลให้หลายๆทีมนั้นต้องเดินหน้าทำการบ้านกันอย่างหนักเพราะฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้ายเหลือเวลาไม่มากนักในการคัดเลือกทีมนั่นเอง สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วปี 2021 นะฮะ ถือว่าโปรแกรมการแข่งขันค่อนข้างจะชุกเลยนะฮะ หากไล่เรียงนะครับผมจากโปรแกรมที่พากันเลื่อนการแข่งขันมาอัดอั้นในปีหน้ารวมไปถึงโปรแกรมเดิมที่มีอยู่ผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ลงเล่นในทีมชาติหมุนเวียนมารับใช้ชาติตามฟอร์มการเล่นนะฮะจะมีเลทอายุตั้งแต่ 21 ปีขึ้นไปแน่นอนว่าผู้เล่นชุดU23 ปีกับชุดใหญ่นั้นจึงมีโฉมหน้าที่ใกล้เคียงกันแต่สิ่งที่จะต้องมีการพูดคุยก็คือปีหน้าบางรายนั้นอาจจะต้องเลือกใช้ผู้เล่นที่ชัดเจนเพื่อลดภาระของสภาพร่างกายและสร้างความหวังในโอกาสของแต่ละรายการนั่นเอง โดยปีหน้าจะมีการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 รอบ 3 ด้วยนะฮะ หากไม่สามารถผ่านเข้ารอบ 3 จะมีโปรแกรมเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกรออยู่ ฟุตบอล AFF ครับ 2020 ที่เลื่อนมา ฟุตบอล 23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือก ฟุตบอลซีเกม 2021 และก็ที่สำคัญยังมีเรื่องของสโมสรจากไทยที่ไปเล่นชิงแชมป์สโมสรเอเชียอย่างน้อย 2 ทีมไทยได้โควต้า 2+2 นะฮะที่ส่วนใหญ่กลุ่มผู้เล่นทีมชาตินั้น จะอยู่ในทีมเหล่านี้ที่ได้โควต้าตัวแทนประเทศไทยนี่คือโปรแกรมการแข่งขันที่ทอดยาวอยู่ในปี 2021 ที่จะมาถึงนี่เอง โดยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่เกี่ยวข้องกับทีมชุดใหญ่ในปี 2021 นะฮะก็มีดังต่อไปนี้ เริ่มจากนะผมไทยลีกฤดูกาล 2020-2021 นั้นก็จะแข่งกันช่วงเดือนกันยายนปี 63 นะฮะไปถึงพฤษภาคม 64 นะครับต่อมาก็จะเป็นฟุตบอลถ้วย 2 รายการก็คือลีกคัพกับ FA คัพก็แข่งช่วงเดือนกันยายนเหมือนกันจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมปี 64 แล้วก็การแข่งขัน AFC Champions League 2021 รอบคัดเลือกก็จะแข่งขันกันช่วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปี 64 AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มและก็ 16 ทีมนะฮะก็จะแข่งตั้งแต่เดือนมีนาคมเมษายนพฤษภาคมปี 64 นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็น FIFA Day ฟุตบอลโลกเอเชียรอบ 2 จะแข่งขันวันที่ 22 ถึงวันที่ 30 มีนาคมปี 64 นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น AFF Suzuki Cup ช่วงเมษายนปี 64 ครับ ต่อมาก็จะเป็น FIFA Day ฟุตบอลโลกเอเชียรอบ 2 วันที่ 31 พฤษภาคม ถึงวันที่ 8 มิถุนายนปี 64 นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น FIFA Day ฟุตบอลโลกรอบ 3 เอเชียนคัพรอบคัดเลือก 30 สิงหาคม ถึงวันที่ 7 กันยายนปี 64 นะครับ ต่อมาก็จะเป็น FIFA Day ฟุตบอลโลกเอเชียรอบ 3 เอเชียนคัพรอบคัดเลือกเหมือนกันนะฮะ จะแข่งขันวันที่ 4 ถึงวันที่ 12 ตุลาคม ปี 64 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกวันที่ 20 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปี 64 นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น FIFA Day ฟุตบอลโลกเอเชียรอบ 3 เอเชียนคัพรอบคัดเลือกก็วันที่ 8 ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 64 นะฮะ หรือประมาณช่วงปลายปีหน้านะครับ แล้วก็สุดท้ายนะผมฟุตบอลซีเกม 2021 นะฮะ เวียดนามเป็นเจ้าภาพจะแข่งขันวันที่ 21 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคม ปีหน้านะครับ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้นะครับ ฟุตบอลไทยของเรานะครับผมได้ไปไกลอย่างฟุตบอลโลกแน่นอนนะฮะ การแข่งขันแน่นเอียดแบบนี้นะฮะ ต้องมีการ rotation นักเตะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากมายแน่นอนครับในช่วงปีหน้า เรามารอลุ้นกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไป เมื่ออาจารย์นิชิโนะนั้นยังได้คุมทัพช้างศึกกันต่อไป รอข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กวินจ่อปิดฉากที่ยุโรป หลังลูเวนเปิดตัวนายด่านทีมดังของพรีเมียร์ลีก โดยงานนี้นะผมทาง OH ลูเวนนะฮะต้นสังกัดของกวิน ประกาศเปิดตัวอีเวเซนนะฮะนายด่านทีมชาติเดนมาร์กมาร่วมทีม โดยงานนี้ OH ลูเวนทีมในจูบิแลโปรลีกลีกสูงสุดของเบลเยียม ประกาศเปิดตัวนายด่านคนใหม่แดเนียลอีเวอร์เซนจากเลสเตอร์ซิตี้ชุดU23 ปี มาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว โดยงานนี้แดเนียล อีเวอร์เซนนะผมมือกาววัย3ปีคนนี้ สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมา ด้วยการเก็บคลีนชีตถึง 10 ครั้งให้กับรอตเทนแฮมยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวนะฮะ ก่อนจะช่วยทีมเลื่อนชั้นสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพซึ่งก่อนหน้านั้นก็สามารถเก็บคลีนชีตได้ถึง 16 ครั้ง ในการยืมตัวกับทางโอแฮมแอตแลนติกเมื่อฤดูกาล 2018 และเขาเพิ่งจะได้รับสัญญาฉบับใหม่กับทางเลสเตอร์ซิตี้จนถึงปี 2025 กันเลยทีเดียวสำหรับในนามทีมชาติแดเนียล อีเวอร์เซนคนนี้ติดทีมชาติเดนมาร์กนับตั้งแต่ชุด U16 ปีจนถึงชุด U21 ปี และถูกเรียกสู่ทีมชาติเดนมาร์กชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมา ซึ่งการมาของแดเนียล อีเวอร์เซนคนนี้ส่งผลให้สถานการณ์ของกวินธรรมสัจจานันท์นะฮะผู้รักษาประตูทีมชาติไทยที่กำลังเล่นให้กับทางคอนซาเลซัปโปโรนั้นด้วยสัญญายืมตัวในตอนนี้ค่อนข้างจะลำบากในการจะย้ายกลับไปค้าแข้งในยุโรปอีกครั้งนะผมเป็นว่างานนี้ดูแล้วนะฮะถ้าเกิดทางกวินนั้นย้ายกลับไปยุโรปนั้นก็มีโอกาสที่ต้องไปแข่งกับทางมือทวารอีก2คนนะฮะต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรหรือจะปักหลักอยู่กับเจลีกไปตลอดนะฮะต้องรอลุ้นกันครับงานนี้ เราข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ตัวจริงหรือสำรองก็สำคัญหมดศิโรจน์ ฉัตรทองเผยถึงความพร้อมก่อนที่ไทยลีกจะกลับมา comeback โดยงานนี้ศิโรจน์ ฉัตรทองนะผมแนวรุกบีจีปทุมเผยถึงความพร้อมก่อนที่ไทยลีกจะ comeback กลับมาในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ โดยการนี้นะผมปีโป้ศิโรจน์ ฉัตรทองนะฮะแนวรุกของทางบีจีปทุมสโมสรในศึกโตโยต้าไทยลีกที่กำลังอยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมซึ่งในตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปกว่า 80% แล้ว โดยล่าสุดทางปีโป้ศิโรจน์ ฉัตรทองนะฮะได้เปิดใจถึงความพร้อมของตนเองก่อนที่ไทยลีกจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในช่วงเดือนกันยายนนี้มาว่า ยังมีอะไรต้องแก้ไขอีกหลายจุดครับก็อาจจะดีขึ้นบ้างในบางเรื่องความเข้าใจนะฮะและวิธีการเล่นกับเพื่อนเป็นเกมที่ดีแล้วก็สภาพร่างกายก็ดีขึ้นด้วยถือว่าพอใจเลยครับทั้ง2ชุดที่ลงไปเล่นนั้นพอใจเป็นอย่างมากเลยการเก็บตัวที่วิชชิ่งทรีรีสอร์ทจังหวัดขอนแก่นก็ดีครับมันไม่ใช่แค่การซ้อมบอลมันเป็นการช่วยสร้างความสัมพันธ์ได้ใช้ชีวิตร่วมกันได้รู้นิสัยกันและกันเหมือนเป็นการสร้างความสัมพันธ์ให้เราสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นมันจะส่งผลไปถึงตอนลงสนามการแข่งขันด้วยซึ่งช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ประคองร่างกายกันมาด้วยนะฮะก็ได้ซ้อมมาเรื่อยๆเช่นกันแต่ก็ไม่ได้ลงแท็กติกอะไรมากมายเน้นรักษาสภาพร่างกายซะมากกว่าครับพอกลับมาก็เต็มรูปแบบนะฮะก็ใส่แท็กติกกันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง พอกลับมานั้นมาเข้าสู่โปรแกรมจริงๆก็เริ่มจากเวทโปรแกรมนะฮะซึ่งการฝึกซ้อมของทีมก็เริ่มจากความแข็งแกร่งของร่างกายตามด้วยใส่แท็กติกตอนนี้ทุกคนน่าจะประมาณ 80% แล้วเพราะเราไม่ได้หยุดกันเลยเราซ้อมกันมาอย่างต่อเนื่องตลอดกำลังพยายามจูนกันให้ติดให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดให้รู้ว่าใครเป็นยังไง ไม่ว่าจะ 11 ตัวจริงหรือว่าตัวสำรองนะฮะทุกคนต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมทั้งหมดเพื่อเวลาที่โค้ชหยิบเราไปใช้ โค้ชจะได้รู้สึกสบายใจผมว่าทุกคนต้องพร้อมไว้เสมอไม่ว่าจะสำรองหรือ 11 ตัวจริงผมว่าทุกคนสำคัญหมดศิโรจน์นะฮะได้กล่าวสำหรับ BG ปทุมนะผมลงสนามในศึกไทยลีกไปแล้ว 4 นัดยังไม่แพ้ใครนะฮะเก็บไปได้ทั้งหมด 10 คะแนน รั้งอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนส่วนโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนัดที่ 5 นั้นจะกลับมาลงสนามกันอีกครั้งในวันที่ 12 กันยายนที่ถึงนี้นะผมเป็นว่างานนี้จะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองนะฮะศิโรจน์บอกว่าได้หมดครับแค่ว่าเขานั้นพร้อมกลับมา comeback ไทยลีกแล้วแม้ว่าจะเตะในช่วงนี้เลยก็ว่าได้หรือจะไปรอเตะในช่วงเดือนกันยายนก็ได้ครับฟิตเสมอนะฮะโอ้โหแบบนี้ผมว่าไทยลีกนี้กลับมาฟาดแข้งกันสนุกอย่างแน่นอนในช่วง นัด restart นะฮะต้องรอติดตามรับชมกันแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะผมไทยลีกมันอย่างแน่นอนปีนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 14 สิงหาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ